นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครู
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งเนาะในรายวิชาภาษาไทยนะครับกลางสัปดาห์แบบนี้เลยเนาะก่อนอื่นนักเรียนไปเรียนวิชาอะไรกันมาครับ
ภาษาอังกฤษค่ะ
เนาะไปเรียนวิชาภาษาอังกฤษเนาะงานของวิชาภาษาอังกฤษหรือวิชาต่างๆเนี่ยก็จะมีให้นักเรียนเนี่ยได้กลับไปรับผิดชอบนะครับถ้านักเรียนรู้จักจัดการเวลานักเรียนก็จะไม่มีภาระงานต่างๆมากมายนะครับและที่สำคัญช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะครับมีทั้งฝนมีทั้งอากาศร้อนนะครับจะทำให้นักเรียนเนี่ยไม่สบายได้นั่นเองครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้ดูแลตัวเองนิดนึงนะครับแล้วก็ยิ่งสถานการณ์แบบนี้ด้วยก็ให้นักเรียนเนี่ย ดูแลตัวเองเป็นพิเศษด้วยวันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยนะครับรู้ไหมว่าวันนี้เราเรียน เรื่องอะไรกันครับ
ยังไม่ทราบค่ะ
โอเคยังไม่ทราบเนาะเดี๋ยวครูจะติดนะครับบนกระดานนะครับ นักเรียนอ่านพร้อมกันครับ
เมื่อนั้น บัดนั้น มาจะกล่าวบทไป
เมื่อนั้นบัดนั้นมาจะกล่าวบทไปนักเรียนรู้หรือไม่ว่าคำขึ้นต้น ของคำเหล่านี้เนี่ยเป็นคำขึ้นต้นของคำประพันธ์ประเภทใดครับ
คำประพันธ์ของประเภทบทละครค่ะ
ถูกต้องครับคำขึ้นต้นเหล่านี้เนี่ยคำที่ครูยกมาติดบนกระดานที่มีเป็นคำขึ้นต้นของคำประพันธ์ประเภทกลบทละครนั่นเองนะครับที่นักเรียนเนี่ยเรียนผ่านกันมาหมดแล้วทีนี้นักเรียนรู้ไหมว่ากลบทละครเนี่ยคือกลอะไรนะครับคำประพันธ์ประเภทกลบทละครเนี่ยเป็นคำประพันธ์ที่แต่งขึ้นเพื่อนะครับใช้สำหรับการ เล่นละครลำต่างๆนั่นเองนะครับตัวอย่างเช่น พระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์นะครับแล้วก็พระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนานะครับล้วนแล้วแต่เป็นคำประพันธ์ประเภทกลบทละครทั้งสิ้นใช้เพื่อทำการเล่นละครในนั่นเองนะครับตามที่เราเนี่ยได้เรียนกันมาผ่านๆกันมานั่นเองนะครับโอเคนะครับคำที่ครูยกมาบนกระดานเนี่ยมันจะเป็นคำขึ้นต้นของกลบทละครนะครับเพราะมันจะมีหน้าที่ของแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับมาดูคำแรกนะครับคำว่าเมื่อนั้นนะครับเมื่อนั้นเนี่ยจะใช้นะครับสำหรับกล่าวถึงตัวละครนะครับที่เป็นตัวละครเอกหรือเป็นตัวละครของกษัตริย์นั่นเองนะครับ ก็จะใช้คำว่าเมื่อนั้นนั่นเอง ต่อไปคำที่สองนะครับคำว่าบัดนั้นนะครับจะใช้ก็ต่อเมื่อกล่าวถึงนะครับเสนาอามาตย์หรือคนธรรมดาทั่วไปเนี่ย ก็จะใช้คำว่าบัดนั้นนั่นเองนะครับเสนาคนธรรมดาหรือเหล่าทหารต่างๆก็จะใช้คำว่าบัดนั้นอันนี้ที่คำสุดท้ายคำว่ามาจะกล่าวบทไปมาจะกล่าวบทไปเนี่ยใช้สำหรับนะครับที่จะเริ่มต้นบทใหม่ก็จะใช้คำว่ามาจะกล่าวบทไปเป็นการนำขึ้นต้นบทใหม่นั่นเองครับ แล้ววันนี้นะครับครูมีเอกสารนะครับ ให้กับนักเรียนด้วยนะครับเป็นเอกสารเหมือนเดิมนะครับเป็นเอกสาร การเรียนรู้เกี่ยวกับ คำประพันธ์ประเภทกลบทละครเรื่องอิเหนาตอนศึกกระหม่ำกุหนิงในนี้ก็จะมีนะครับในส่วนของคำประพันธ์หรือบทเด่นที่นักเรียนม.4 ทุกคนเนี่ยก็ต้องศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับเดี๋ยวครูจะให้นะครับให้หัวหน้าห้องเนี่ยแจกนะครับโอเคเรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยดีกว่าวันนี้ครูจะสอนในเรื่องของการอ่านนะครับคำประพันธ์ประเภทกลบทละครว่ามันมีวิธีการอ่านแบบไหนนะโอเคเดี๋ยวครูขอติดนะครับตัวนี้ก่อนนะครับ นักเรียนเห็นบนกระดานไหมครับ
เห็นค่ะ
โอเคนะครับเอานักเรียนอ่านพร้อมกันบนหัวข้อตัวนี้ครับ
แผนผังความรู้การแบ่งวรรคตอนกลอนบทละครค่ะ
นะครับตามที่นักเรียนอ่านเลยก็คือแผนผังความรู้การแบ่งวรรคตอนของคำประพันธ์ประเภทกลบทละครทีนี้คำประพันธ์ประเภทกลบทละครเนี่ยเป็นคำอย่างที่ครูบอกไปข้างต้นเนาะว่าเป็นคำประพันธ์ที่ใช้สำหรับแต่งเพื่อใช้ในการเล่นละครรำเนาะ กลบทละครเนี่ยก็จะมี1บทเนี่ยนะครับจะมี2บาทหรือ4วรรคนะครับแต่ละวรรคจะมีคำตั้งแต่6คำนะครับจนถึง9คำด้วยกันเพราะฉะนั้นมันจะมีวิธีการแบ่งวรรคตอนเพื่อให้เกิดความไพเราะในการอ่านเนาะว่าอ่านแบบไหนจะเกิดความไพเราะนะครับทีนี้มาดูวรรคแรกนะครับวรรคที่มีจำนวนคำเนี่ย6คำนะครับจะแบ่งจังหวะเป็น2 2 2นะครับ2บวก2บวก2ก็จะเป็น6พอดีก็จะเป็น6คำนะครับวรรคที่มี7คำนะครับจะแบ่งจังหวะเป็น จะแบ่งได้2ลักษณะก็คือลักษณะแรกก็จะแบ่งเป็น3 2 2นะครับและลักษณะที่2ก็จะแบ่งเป็น2 2 3แบบนี้ก็จะเป็นครบจำนวนของวรรคที่มี7คำนะครูไม่ได้มาบอกหวยนะครับแต่จะมาแบ่งวรรคตอนนั่นเอง วรรคต่อไปนะครับเป็นวรรคที่มี8คำนะครับก็จะแบ่งจังหวะเป็น3 2 3บวกกันแล้วก็จะครบ8คำพอดี วรรคที่มีจำนวน9คำนะครับก็จะแบ่งจังหวะเป็น3 3 3รวมกันแล้วก็จะเป็น9คำ ลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นหลักในการที่จะแบ่งวรรคตอนในการอ่านคำประพันธ์ประเภทกลบทละครเนี่ยเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ย อ่านได้เกิดความไพเราะมากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นการแบ่งวรรคตอนเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญในการอ่านนะครับคำประพันธ์ประเภทกลบทละครนะครับเพราะจะได้เกิดความไพเราะมากขึ้นนั่นเองนะโอเควันนี้ครูมีตัวอย่างในการอ่านนะครับคำประพันธ์ให้นักเรียนเนี่ยได้ฟังกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอฟังกันได้เลยครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาฟังตัวอย่างกันเลยดีกว่านักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะครับพร้อมนะ3 4
กลอนบทละคร กลอนบทละครมีลักษณะบังคับเช่นเดียวกับกลอนสุภาพ บทหนึ่งมี2 บาทหรือ4 วรรค วรรคละ 6-9 คำ แต่นิยมใช้เพียง 6-7 คำ เพื่อให้เข้าจังหวะร้องและรำ ทำให้ไพเราะยิ่งขึ้น กลอนบทละครมักจะขึ้นต้นด้วยคำว่า เมื่อนั้น ใช้สำหรับตัวละครที่เป็นกษัตริย์ บัดนั้นใช้สำหรับเสนาหรือคนทั่วไป มาจะกล่าวบทไปใช้สำหรับเกริ่นเรื่อง ตัวอย่างการอ่านกลอนบทละคร เมื่อนั้นโชมยงองค์ระเด่นจินตราง คอนให้ไม่ดูแลสารา กัลยาข้างแค้นแน่นใจ แล้วว่าอนิจจา ความรัก พึ่งประจักษ์ดังสายน้ำไหล ตั้งแต่จะเฉียวเป็นเกลียวไป ที่ไหนจะไหล คืนมา สตรีใดในพิภพ จบแดน จะมีใครได้แค้นเหมือนอกข้า ด้วยไฟรักให้เกินพักตรา จะมีแต่เวทนาเป็นเนืองนิด
นะครับจบไปแล้วสำหรับตัวอย่างในการ ฟังคำประพันธ์ประเภทกลบทละครนะครับนักเรียนสังเกตได้ไหมว่าการอ่านของตัวอย่างเนี่ย เป็นการอ่านที่แบ่งวรรคตอนนะครับสามารถเว้นจังหวะลวดทรงลีลาน้ำเสียงในการอ่านนะครับถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะนักเรียนจะเห็นว่า ในตัวอย่างเนี่ยสามารถแบ่งวรรคได้ถูกต้องตามที่ครูได้อธิบายไปข้างต้นเลยเนาะแต่นักเรียนรู้ไหมว่าคำประพันธ์ที่นักเรียนได้ฟังไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นคำประพันธ์ของ วรรณคดีเรื่องอะไร รู้ไหมครับ
ไม่ทราบค่ะ
คำประพันธ์ที่นักเรียนเนี่ยได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นคำประพันธ์ ของเรื่องอีเหนาตอนศึกกระหมังกุหนิงเนาะเป็นคำประพันธ์อะไรเดี๋ยวครูไปขอเอามาติดให้นักเรียนดูดีกว่านะครับ นักเรียนเห็นบนกระดานไหมครับ
เห็นชัดเจนเลยค่ะ
นะครับเห็นบนกระดานเนาะ คำประพันธ์เมื่อสักครู่นี้ที่นักเรียนเนี่ยได้ ฟังไปเนี่ยเป็นคำประพันธ์ของเรื่องอิเหนาตอนศึกกำหมังกุหนิง เห็นไหมครับว่าคำประพันธ์นี้เนี่ยเป็นคำประพันธ์ที่กล่าวถึงตอนที่ว่า จินตราเนี่ยตัดพ้ออิเหนาที่ไปทำศึกสงครามนะครับเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจนั่นเองบทประพันธ์ตรงบนกระดานเนี่ยครูจะให้นักเรียนนะได้ฝึกอ่านเนาะแล้วก็ฝึกแบ่งวรรคตอนโอเคมาอ่านพร้อมครูเลยนะครับ
ค่ะ
3 4เมื่อนั้น
เมื่อนั้น
โฉมยง
โฉมยง
เราก็ทำการทำไมครับ แบ่งวรรคเลยนะครับอย่างที่ครูบอกโฉมยงองค์ระเด่นวรรค จินตลา ค้อนให้ วรรคครับไม่แลดู วรรคสารา กัลยา วรรคครับ อะไรครับ
ข้างแค้น
ข้างแค้นวรรคครับแน่นใจ เอามาดูในส่วนของบทแรกนะครับบทแรกก็คือเมื่อนั้นเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเมื่อนั้นเนี่ยเป็นคำขึ้นต้นหรือคำนำนะครับโฉมยงองค์ระเด่นจินตลาเนี่ยคำมันจะแบ่งวรรคตอนเป็น2 3แล้วก็3นะครับรวมกันแล้วจะเป็น2 3 3ก็จะเป็น8นั่นเองวรรคนี้ก็จะเป็น8คำเนาะเหมือนกับที่ครูได้อธิบายไปข้างต้นเลยเหมือนกันครับวรรคนี้จะแบ่งเป็น2 3 2 2บวก3บวก2ก็จะเป็น เท่าไหร่ครับ2บวก3เป็น5 5บวก2ก็เป็น7วรรคนี้ก็จะมี7คำก็จะแบ่งเป็น2 3 2นั่นเอง วรรคนี้เหมือนกันครับจะแบ่งเป็น2 2 2วรรคนี้ก็จะเป็น6คำก็จะแบ่งเป็น2 2 2มาดูวรรคต่อไปนะครับว่าแล้ว อะไรครับ
จา
อนิจจาความรัก พึงประจักษ์นะครับนี่วรรคดังสายวรรคน้ำไหล ตั้งแต่ วรรคนะครับจะเชี่ยววรรคเป็นเกลียวไป ที่ไหน วรรคครับ จะไหล วรรคครับคืนมา สตรีใดวรรคครับ ในพิภพวรรคจบแดน ไม่มีใคร วรรคครับ
ได้แค้น
ได้แค้นวรรคครับเหมือนอกข้าโอเค ด้วยไฟรัก วรรคครับ ให้เกิน พักตาวรรคครับ จะมีแต่วรรคครับเวทนา เป็นเนืองนิดลืมวรรคตรงนี้เนาะอาจจะเห็นได้ว่า วรรคตอนในแต่ละวรรคตอนเนี่ยนักเรียนจะสามารถแบ่งในการอ่านได้ก็จะเกิดความไพเราะในการอ่านบทประพันธ์นั้นๆโอเคทีนี้เรามาฝึกอ่านทำนองเสนาะเพราะว่าเราได้แบ่งวรรคตอนไปเรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อสักครู่นี้เรามาอ่านทำนองเสนาะไปพร้อมกันเลยดีกว่านะพร้อม3 4เมื่อนั้น ชมยงองค์ระเด่นจินตลา ขอนให้ไม่แลดู สารา กัลยาข้างแค้น แน่นใจ แล้วว่า อนิจจาความรัก พึงประจักษ์ ดังสายน้ำไหล ตั้งแต่ จะเชี่ยวเป็นเกลียวไป ที่ไหน จะไหล คืนมา สตรีใด ในพิภพ จบแดน ไม่มี ได้แค้น เหมือนอกข้า ด้วยไฟรัก ให้เกินพระตรา จะมีแต่ เวทนาเป็นเนืองนิด โอเค นี่ก็จะเป็นการอ่านทำนองเสนาะเนาะถึงจะอ่านไม่เพราะเหมือนกับตัวอย่างที่ครูได้เปิดไปนักเรียนก็กลับไปฝึกทบทวนอ่านหลายๆรอบเข้าก็จะเกิดความคุ้นชินแล้วก็แบ่งวรรคตอนได้อ่านไพเราะมากขึ้นนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้นะครับครูก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆมาให้นักเรียนนะครับกลับไป ทำด้วยเนาะก่อนอื่นเดี๋ยวครูจะแจกกระดาษให้กับหัวหน้าห้องก่อนหัวหน้าห้องมารับกระดาษไปครับ
ค่ะ
โอเคเนาะทีนี้นะครับทุกคนเมื่อทุกคนได้กระดาษเรียบร้อยแล้วเนี่ย นักเรียนก็ดูบนกระดาษนะครับ ในกระดาษเนี่ยสมมติว่านักเรียนได้กระดาษแล้วนะครูก็จะให้นักเรียนพับนะครับตามรูปแบบที่ครูติดบนกระดาษเลยเดี๋ยวครูจะพับให้ดูเนาะก่อนอื่นนะครับ พอเราได้กระดาษแบบนี้มาแล้วเนาะนักเรียนก็ทำไมครับทำการ กรีดตรงกลางเนาะพับเป็นช่องๆแล้วก็กรีดตรงกลางจากนั้นก็พับเป็นสมุดเล่มเล็กเนาะโอ้โหนักเรียนพับมาหลากหลายครั้งและครั้งนี้ครูก็นำมาพับในรายวิชาภาษาไทยพอพับแล้วนะครับครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยมอบหมายให้นักเรียนเนี่ยกลับไปทบทวนนะครับ วรรณคดีเรื่องอีเหนาแล้วก็บทประพันธ์ ตอนนี้และก็จะอีกหนึ่งบทประพันธ์นะครับที่นักเรียนม.4 ทุกคนเนี่ยจะต้องควรรู้และศึกษาไว้ก็คือบทประพันธ์ที่ขึ้นต้นด้วยว่าพังทางชมคณานพนะครับเป็นบทประพันธ์สำคัญในการให้นักเรียนม.4 ได้กลับไปทบทวนนะครับเนาะภารกิจของนักเรียนก็คือให้นักเรียนเนี่ยไปนะครับไปค้นหาคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์ที่มาจากภาษาชวานะครับเขียนลงไปในสมุดเล่มเล็กนะครับคำศัพท์พร้อมกับความหมายนะครับตัวอย่างเช่นคำว่าระเด่นเนี่ยครูก็จะเขียนระเด่นนะครับหมายถึงนะครับคำว่าระเด่นเนี่ยหมายถึง โอรสนะครับของกษัตริย์ของเมืองต่างๆนะครับจะใช้คำว่าระเด่นก็เขียนคำว่าระเด่นแล้วก็หมายถึงตามที่ครูได้บอกไปลงในสมุดเล่มเล็กนะครับแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนั่นเองเนาะไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามได้นะครับโอเคโอเควันนี้นักเรียนได้เรียนรู้แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ
สนุกดีค่ะครู
สนุกดีใช่ไหมครับโอเควันนี้เราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างครับนักเรียน
เกี่ยวกับกลบทละครแล้วก็การแบ่งวรรคตอนค่ะ
เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแบ่ง วรรคตอนการอ่านคำประพันธ์ประเภทกลบทละครเนาะแล้วก็คำขึ้นต้นของคำประพันธ์นั้นก็มีเมื่อนั้นมี บัดนั้นแล้วก็มาสกาบทไป
การบทไป
องค์ความรู้ต่างๆที่ครูนำมาฝากในวันนี้ก็เป็นการอ่านคำประพันธ์ประเภทกลบทละครที่นักเรียนสามารถ กลับไปทบทวนนะครับกลับไปทบทวนสิ่งต่างๆที่ครูมอบให้ในวันนี้เนาะโอเควันนี้มีใคร สงสัยหรือข้อข้องใจใดๆบ้างครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
เนาะโอเคถ้านักเรียนไม่มีข้อข้องใจหรือไม่มีข้อสงสัยใดๆวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู